โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำ คิววันนี้นะครับ เป็นหนุ่มเมืองเก่าจากประเทศอยุธยา นี่เลย ควบ ม้าเหล็ก คันเท่ Honda CB 1100 นี่ฮะ เท่ๆ ลายกราฟิกที่ดูเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเลย ดูเต็มๆก่อน สายสี่สูบเรียง นะครับ ไม่มีใครไม่หลงไหลเขา เจ้าตัวนี้เลย Honda CB 1100 คันนี้นะครับลูกค้าแต่งมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว rack ท้าย นี่ฮะ rack ท้ายของ Endurance ใส่มาเรียบร้อยนะครับ โช้คโชว่านี่ให้มาจากโรงงาน นะ แล้วก็ในส่วนของ ตัว balancer โช้คหน้า นะครับ รวมไปถึงการ์ดหม้อน้ำนี่ฮะ เป็นงานของญี่ปุ่น แล้วก็ crash bar นะครับ crash bar ก็จะเป็นงานสีสแตนเลส นะครับ โครเมียม ชุบโครเมียมอย่างดีนะครับ ตัว crash bar สีก็จะไปเข้ากันกับตัว คอท่อ นะครับ หล่อๆแบบนี้เลยรวมไปถึง ชิวหน้า หน้ากากแล้วกันอย่าไปเรียกว่าชิวเลยต้องเรียกว่าหน้ากากนะครับ หน้ากากหน้าแบบนี้ ใส่แล้วดูเป็น touring ขึ้นมาทันทีเลย อ่ะสำหรับเจ้า CB 1100 วันนี้นะครับ ลูกค้าสั่งชุดติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์ นะครับ รหัสของเขาก็คือตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ PIAA นะครับ LPW 530 เป็นไฟสปอตไลท์รุ่นใหม่ล่าสุดที่ PIAA ทำมาให้ตอบโจทย์การเดินทางทั้งในเมืองและนอกเมือง นี่เลย ดู body เขาก่อน LP 530 ตัวนี้เป็นชุดไฟที่มีเรียกว่า2หลอด2แสง2หลอดในเวลาในโคมเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นแสงขาวและแสงเหลืองเหลืองตามสไตล์ของ PIAA เขานะ แล้วก็ในส่วนของตัวโคมเนี่ยชุดโคมเนี่ย นะครับ จะเป็นชุดโคมคลาสสิกทรงกลม แบบนี้เลย นะครับ มาพร้อมกับฝาครอบ เท่ๆแบบนี้เลย ฝาครอบแท้ๆของ PIAA เขา ไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์ ไม่ต้องดึงฟิลเตอร์ออกนะครับ แสงเขาจะให้หลอดมาแล้วก็จะเป็น แสงขาวแสงเหลือง ใช้งานง่าย ติดตั้งอยู่บน clamp lock อลูมิเนียม CNC ตัวนี้ต้องเป็นตัวใหญ่พิเศษนะครับ เนื่องจากว่าตัว crash bar เนี่ยเขามีความโตก็คือมาเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นตัว clamp lock ตัวนี้นะครับ ชิ้นนี้เนี่ยต้องเป็นชิ้นใหญ่พิเศษ นะครับ โอเค สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับการติดตั้งให้กับเจ้า CB 1100 คันนี้เนี่ยคือการเดินสายเข้าสายและการเดินสายสิ่งสำคัญเพราะว่าตัว รถของเขาเนี่ยนะครับ มีความร้อนเรียกว่าพอสมควรเลยทีเดียว โดยความร้อนที่มันแผ่ออกมาจากเครื่องยนต์ 4 สูบ นะครับ นี่ฮะ เสื้อสูบอยู่ตรงนี้เลยนะครับ รวมไปถึงความร้อนที่แผ่มาจาก คอท่อ เพราะฉะนั้นแล้วการเดินสายจึงมีความสำคัญมากๆที่เราจะเป็นต้องใส่ แล้วก็ระมัดระวัง นะครับ นี่ฮะใส่สายถักให้อย่างดี นะครับ สายถักกันความร้อนเราติดตั้งให้อย่างดี ปึ๊บ นี่ฮะ จุดไฟสายไฟ นะครับ แล้วก็ พยายามเดินสายหลบ หนีจุด heat จุด peak นะครับ ที่มันจะแผ่ความร้อนออกมาทำลายสายไฟของเปียเขาได้ อ้าวทีนี้เรามาดูตัวสวิตช์ นะครับสวิตช์ตัวนี้จะเป็นสวิตช์รุ่นใหม่ล่าสุดของเปีย หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ นะครับเป็นอลูมิเนียม CNC สวยๆดูออกแนวสปอร์ตนิดนึงนะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเคในส่วนของตัวเปียเนี่ยเขาจะให้ตัว clamp lock นะครับเป็น clamp ยึดบาร์แฮนด์มาให้บริเวณนี้ นะครับสามารถที่จะยึดกับบาร์ที่เป็นทรงกลมได้หมดเลย นะครับแต่เนื่องจากว่าคันนี้เนี่ยเราต้องการให้งานมันออกมาดูเนี้ยบจริงๆนะ ตัว ขายึดเราเลยทำให้ใหม่พิเศษเลย นะครับเราทำให้ขายึดเนี่ย ยึดกับตัวประกับ แล้วก็ทำให้ตัวสวิตช์เนี่ยมันอยู่ใกล้กับนิ้วโป้งเวลาที่เราต้องการใช้งานสะดวกมากๆแบบนี้เลย นี่ครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องดูนิดนึงพี่ก้อง เดี๋ยวลองดูแสงกันนิดนึงสำหรับคนเพื่อนๆที่อยากดูแสงนะครับแบบ ทดสอบแสงกันจริงๆจังๆเนี่ยนะ LPW 530เนี่ยสามารถทักมาได้นะครับเราเคยมีการทำรีวิวเจาะลึกกันไปแล้วแล้วก็ทำเรื่องของรีวิวแสงให้ดูแล้วด้วยนะครับใครอยากดูรีวิวนั้นก็ทักมาได้เดี๋ยวผมส่งคลิปส่งลิงก์ให้นะ เปิดสวิตช์สตาร์ทเครื่องก่อนครับ โหมด Standby นะครับก็จะมีแค่2ปุ่มนะครับปุ่มเปิดกับปุ่มโหมดนะครับปุ่มเปิดครับปึ๊บ ปุ่มเปิดปุ๊บทำงานปั๊บนะครับแสง Standby เขาจะเป็นแสงขาว นี่ฮะ Standby จะเป็นแสงขาวสังเกตที่เส้น cut off นะดูเส้นนี้ครับพี่ก้อง นี่ขนาดกลางคืนอันนี้ขนาดกลางวันนะครับเส้น cut off ยังชัดแจ๋วขนาดนี้เลยนี่ฮะ ผมกดที่ปุ่ม M ด้านนี้กล้องดูด้านนี้ กดปุ่ม M อีกครั้งหนึ่งนะครับปึ๊บ ก็จะเป็นแสงเหลืองให้ทันทีดูข้างหน้าครับ ดูแสงข้างหน้า นี่ฮะก็จะเป็นแสงเหลืองให้ เหลืองตามสไตล์ของ เปียเขานะครับ ซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อเพื่อนร่วมทางจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติเป็นการขับขี่ตอนกลางวันนะครับ แนะนำได้นะครับ เพราะแสงเหลืองเนี่ยเป็นแสงต่ำนะครับ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อเพื่อนร่วมทางที่ขับขี่สวนกลับมา ในทางกลับกันเนี่ยมันช่วยสร้างแล้วก็เสริมความปลอดภัยให้กับเจ้าของรถนะครับมอเตอร์ไซค์อย่างเราเวลาที่เราขับขี่ไปแล้วเรามีไฟแสงสีเหลืองที่ไม่เป็นอันตรายนะแล้วก็ไม่ฟุ้งนะครับ มันทำให้รถยนต์รถอื่นๆเนี่ยมองเห็นเราได้อย่างชัดเจนขึ้นนั่นเอง โดยเฉพาะในเวลากลางวันนะ เปิดปุ๊บกดอีกครั้งหนึ่งที่ปุ่มโหมดนะครับ ก็จะเป็นแสงขาวเหลืองพร้อมกัน นะครับ ขาวเหลืองพร้อมกันแบบนี้เลย แล้วก็กดวนอีกครั้งหนึ่งก็จะกลับมาที่ standby ขาวนะครับ ปุ่มปิดครับ เรียบร้อยคราวนี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรวุ่นวายแล้วก็ยุ่งยากอะไรแต่อย่างใดนะครับ ไฟเปียไม่มี step นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีระบบหรี่เหมือนกับดีนารี่นะครับ ถ้าใครอยากได้หรี่ได้ step อันนั้นอาจจะต้องมาดูยี่ห้ออื่นกันนะครับผม โอเคสนนราคานะ ชุดไฟสปอตไลท์ขายึด รวมไปถึงงานเดินระบบติดตั้งของเรานะครับ เดี๋ยวใส่ไปให้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลย ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชม มีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ